นะอย่างที่เราเห็นเห็นกันอยู่อะนะครับครึ่งแรกก็โอเคอะนะ
ครับผม
ครับ
แต่พอครึ่งหลังนี่มันก็หนังคนละม้วนแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
นะหน้ามือเป็นหลังมือเลย แต่ถ้าเราเจอเงี้ยเจอผู้ตัดสินเงี้ยถ้าเด็กเราสติแตกก็เหมือนอย่างเกมเราเห็น
ครับ
เราก็หวังที่จะอย่างน้อยเราถอนหนึ่งแต้มมามานอกบ้าน แต่มาเจอผู้ตัดสินอย่างเงี้ยและทีมลพบุรีเขาก็หวังที่จะกำลังขึ้นกำลังขึ้นเขาก็ต้องทำทุกวิถีทางที่จะได้
ใช่ ใช่ ดูเกมรู้เลย
แต่เราอ่าลูกเกมลูกอะไร ผมว่าเราแม่งเล่นดีกว่า
กรรมการโอ้โฮ
เล่นดีกว่า
ด้วย เล่นดีกว่าด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมถ้าเป็นสนามบ้านเราอ่ะเรียบร้อยเจม
เรียบร้อยเราชนะไปแล้ว
ถ้าครึ่งหลังผมคิดไว้แล้วว่ากรรมการต้องเปลี่ยนเกมแน่นอน
อ่านะเพราะเราต้องเห็นนะ
เออ ก็เข้าใจกันครับรู้กันอยู่
ใช่ใช่แต่ว่าก็ก็พยายามทำต่อไป
มันรู้กันอยู่
ฝากเป็น
บางทีพี่ พี่ทำบอลนะไม่ค่อยเครียดแต่วันนี้พี่
ใช่ครับ
เครียดจริงๆเลย
เครียดมาก ลูกที่ไก่ฟาวล์จริง ๆ ผมไก่ฟาวล์มันไม่ใช่เขาฟาวล์ใช่
อะโต้ มันไม่ใช่ไงมันไม่ใช่ไงนะมันไม่ใช่
ๆ โกงมากเลย
ก็ไม่เป็นไรเราก็สู้ต่อไป
ใช่ครับไม่เป็นไรครับ ให้
ก็
ก็
กำลังใจเหมือนเดิม
ทำให้ดี
เป็นตัวแทนแฟนคลับอ่าฝากบอกทีมว่าพวกเราจะร่วมสู้กันต่อไปครับไม่มีท้อ
ครับผม ครับ ก็รับรองได้ถ้าถ้าแฟนคลับยังตามเชียร์อยู่งี้พี่ก็ไม่ถอดนะก็จะพยายามพยายามทำให้ดีที่สุดนะแล้วก็ขอบคุณมากนะครับแฟนคลับที่โอ้โหอุตส่าห์เดินทางมาช่วยกันเชียร์ครับก็ขอให้เป็นเป็นกำลังใจกับทีมราชบุรี
ถึงผลจะเป็นยังไงครับผม ครับผม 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 ใจรักครับ
เอฟ ซี ต่อไปนะมีอะไรให้พี่ช่วยเหลือบอกได้เลย
ครับผมได้ครับ
นะวันนี้บอลแพ้นะไม่ค่อยเสียใจหรอกเพราะเรารู้อยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะผู้ตัดสินไอ้เหี้ยอย่างเงี้ยพูดแม่งหยาบ
เรารู้อยู่ <laughs> ครับ
ใช่
<laughs> ถูกต้องครับ
นะ อย่ามันมันอาชีพมันน่ะมันก็ไม่เจริญหรอก
ใช่ครับ
นะ
ก็แก่แล้วก็ปล่อย
ชนะหรือแพ้กันด้วยฝีมือโอเคนี่เขาพี่ก็คิดว่าเขาก็ไม่ค่อยภูมิใจเท่าไหร่หรอกมาชนะเราอย่างเงี้ยนะถ้า
ใช่ครับ ไม่สนใจเลย
ใช่
ยังพูดตัดสินอยู่อย่างเงี้ย
อืม
ก็โอเคก็ขอบคุณมากนะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ก็มีอะไรก็จะช่วย